ก็กลับมาพบกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ประจำค่ำคืนนี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างสเปอร์นะครับผลงานในช่วงนี้ค่อนข้างดีครับอาจจะมีสะดุดแพ้บางเกมแต่รวมๆแล้วก็ยังน่าประทับใจครับวันนี้ถ้าพวกเขาไม่ประมาทผมว่าโอกาสเฉือนสามแต้มจากแมนซิตี้มีสูงเลยครับ ส่วนความพร้อมของทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้ต้องออกไปเยือนเจ้าบ้านสเปอร์น่าจะไม่ใช่งานง่ายแล้วล่ะครับเพราะว่าฝ่ายเจ้าบ้านวันนี้ก็มีเกมรับและเกมรุกที่ค่อนข้างดีครับผมว่าเกมนี้ฟัดกันมันหยดแน่นอนครับ เกมนี้มองแล้วสเปอร์เจอชัยครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ แอท แปดแปด ออนไลน์ศูนย์หนึ่งนะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับขอบคุณครับ